สวัสดีครับ ผมโต้งนะครับ ร้านต.โต้งนะครับเซ็นทรัลพลาซ่าชั้นสามนครศรีธรรมราชนะครับ ก็วันนี้นะครับผมมีเครื่องเกม Nintendo Switch นะครับ จากทางร้านนะฮะเป็นเครื่องเกมมือสองนะครับ ซึ่ง เหมือนที่รู้กันนะครับ ร้านเรารับซื้อเครื่องเกมทุกชนิดนะฮะไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch นะครับ พี เอส สี่ นะครับ พี เอส ห้า นะครับ ลูกค้าเบื่อแล้วนะครับ ไม่เล่นแล้วนะครับ ทางเรารับซื้อนะครับผมก็ซื้อจริงโอนจริงนะฮะสามารถติดต่อในเพจร้านเราได้นะครับ ทุกๆช่องทางเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ด้านล่างนะครับไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรนะฮะเพจร้านต.โต้ง modify นะครับหรือว่า YouTube Channel เราก็มีนะครับหรือทาง Shopee ก็ได้นะฮะก็สามารถติดตามข่าวสารดีๆจากทางร้านเราได้นะครับเรารับซื้อนะครับรับซื้อเครื่องเกมทุกชนิดเลยนะครับก็ให้ราคาดีนะครับผมแล้วก็โอนแน่นอนนะครับเพราะเรามีหน้าร้านนะครับต.โต้งนะฮะ ไม่ต้องห่วงเรื่อง โอนเงินนะครับซื้อจริงนะครับซื้อจริงนะครับอยู่ชั้นสามเซ็นทรัลพลาซ่านครศรีธรรมราชนะครับผม ก็ลูกค้าสามารถโทรหาผมโดยตรงเลยก็ได้นะครับหรือว่า inbox มาก็ได้หรือว่าไลน์ก็ได้นะครับทุกๆช่องทางเลยนะครับก็วันนี้เหมือนที่ผมบอกนะครับใหม่มากๆเลยนะครับ Nintendo Switch นะฮะ ก็อุปกรณ์ครบชุดนะครับเครื่อง ยังใหม่นะครับมีฟิล์มกันรอยให้เรียบร้อยเลยนะครับผมสำหรับเครื่องนี้ลูกค้าซื้อแล้วนะทาง Shopee นะครับยังเหลืออีกเครื่องหนึ่งคนไหนสนใจลูกค้าคนไหนสนใจติดต่อได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น พี ห้า ก็ได้นะครับ พี สี่ ก็มีนะฮะ หรือว่าจะซ่อมเกมนะครับหาร้านซ่อมเกมดีๆอยู่ยังหาไม่ได้นะครับ โทรมาได้เลยนะครับ ที่นี่ที่เดียวนะครับ ไม่ผิดหวังนะฮะ ก็จะแจ้งราคาก่อนซ่อมนะครับ แล้วก็มีรับประกันหลังงานซ่อมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Nintendo Switch Joy-Con นะฮะ Joy Play ห้า Joy Play สี่ Play ทู แล้วก็รับซ่อมนะครับ ก็ทุกๆเครื่องนะครับ สามารถสอบถามกันก่อนได้นะครับ ราคาไม่แพงนะครับ แจ้งราคาก่อนซ่อมนะฮะที่สำคัญเลยนะครับผม ส่งมาซ่อมได้นะครับผม ก็วันนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูสินค้าของทางร้านว่ามีอะไรบ้างนะครับผม เดี๋ยวจะแกะอุปกรณ์ด้านในให้ดูนะครับผมว่าใหม่จริงๆนะฮะ ใหม่จริงๆนะครับผม ได้ไปครบนะครับ ไม่ต้องกลัวนะฮะว่าจะอุปกรณ์ไม่ครบนะครับนี่นะฮะใหม่กันจริงๆครับแกะกล่องกันเลยนะครับ สภาพใหม่มากๆนะครับสำหรับลูกค้าที่ได้เครื่องนี้ไปเหมือนได้ของใหม่นะฮะแต่ว่าราคาถูกกว่า สามถึงสี่ พันบาทเลยนะครับผมก็ช่องทางการติดต่อกับทางร้านนะครับสำหรับลูกค้าที่ต้องการซื้อเครื่องเกม หรือว่าจะขายเกม หรือว่าจะซ่อมเกมนะครับ เบอร์โทรนะฮะก็เดี๋ยวผมขึ้นข้างล่างให้นะครับ ศูนย์ แปด เก้า หก เก้า หก เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ ห้า นะครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ที่เดียวกับเบอร์โทรเลยนะครับ เดี๋ยวเรามี ไลน์ Official ด้วยนะครับสำหรับบางที ไลน์ ของผมอาจจะเต็มนะฮะหรือเพจร้านนะครับ เพจร้านก็พิมพ์เข้าไปได้เลยนะครับใน Google หรือใน Facebook นะฮะตอจุดโต้งนะครับ modify ภาษาอังกฤษนะครับ M O D I F Y นะครับ YouTube Channel ก็ชื่อเดียวกับเพจร้านเลยนะครับตอจุดโต้งนะครับวัก M O D I F Y นะครับตอโต้ง modify นั่นเองนะครับสำหรับสำหรับวันนี้นะครับ ขอบคุณทุกๆการติดตามทุกๆผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่รับชมคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เพจร้านผมด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าหรือว่าคอนเทนต์ต่อไปผมจะมีอะไรมานำเสนอก็เดี๋ยวจะนำเสนอลูกค้าเรื่อยๆนะครับสำหรับเครื่องเกมหรือว่าปืนบีบีกันหรือว่าของเล่นนะฮะฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนกับคลิปนี้นะครับ สวัสดีครับ
Fire.